วันนี้ราคาทองคำในประเทศไทย กระโดดขึ้นแรงบวก 1,000 บาทในวันเดียว และทองรูปพรรณขึ้นอีกบวก 100 บาท ตามประกาศสมาคมค้าทอง วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 16:58 นาที ราคาขายทองคำแท่ง แตะ 63,100 บาท สูงสุดของรอบหลายเดือน แล้วเหตุการณ์นี้กำลังบอกอะไรเรา นี่คือสัญญาณลมพายุเศรษฐกิจ หรือเป็นเพียงแรงซื้อชั่วคราว ภาพรวมวันนี้ ทองพุ่งแบบผิดปกติ ข้อมูลจากกระดานราคาแสดงให้เห็นว่า ตลอดทั้งวัน ราคาขยับขึ้นเป็นขั้นบันไดต่อเนื่อง 8-10 ครั้ง จากช่วงเช้า 62,000 ถึง 63,100 บาท ภายในไม่กี่ชั่วโมง Gold Spot ก็ขยับขึ้นไปแถว 4,115 USD เป็นการดีดแรงระดับเงินหนีไปหาที่ปลอดภัย Safe Haven Flows ทำไมทองถึงพุ่ง อ้างอิงมุมมองจากนักวิเคราะห์ชื่อดังสายทองเช่น เรดาริโอ บอกชัดว่าโลกกำลังเข้าสู่ The Big Cycle เงินดอลลาร์ผันผวนหนัก คนไหลเข้าทอง ปีเตอร์ชิฟเตือนมานานว่าหนี้สหรัฐทะลุเพดานไม่หยุด ทองจะพุ่งทุกครั้งที่เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย วอร์เรน บัฟเฟตแม้ไม่ชอบทอง แต่การซื้อหุ้นเหมืองทองของเขาในอดีต เป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังกังวล เหตุการณ์ตอนนี้สอดคล้องกับแนวคิดของพวกเขาแทบทั้งหมด 1. เงินเฟ้อโลกกลับมาจริง ราคาน้ำมันอาหารขึ้นต่อเนื่อง คนหนีความเสี่ยง 2. เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยลงเท่ากับทองขึ้นตามสูตร 3. เงินไหลออกจากหุ้นเทค เมื่อหุ้นเทคแกว่งแรง นักลงทุนโยกเงินเข้าทองแทน ตลาดเสี่ยง ค้นหาที่หลบ ทองพุ่ง 4. ภูมิรัฐศาสตร์เดือด ตะวันออกกลาง ยูเครน ไต้หวัน ทุกครั้งที่ความตึงเครียดเพิ่ม ทองจะเด้งเร็วมาก แล้วควรซื้อตอนนี้ไหม ความคิดเห็นแบบกลางๆ ถ้าถามในเชิงเทคนิค ราคาทะลุแนวต้านสำคัญ มีโอกาสไปทดสอบโซน 64,000 ถึง 65,000 บาท ถ้าถามในมุมลงทุนระยะยาว การทยอยซื้อแบบ DCA ยังเหมาะ เพราะทองขึ้นลงจากเหตุการณ์โลก ไม่ได้มีใครคุมได้ แต่ถ้าคาดหวังกำไรรายสั้น ตอนนี้ต้องระวังมาก เพราะราคาวิ่งร้อน อาจมีการย่อแรงได้ทุกเมื่อ ทองกำลังสะท้อนอะไรในโลกใบนี้ วันนี้ราคาไม่ได้ขึ้นเพราะเหตุเดียว แต่มันกำลังสะท้อน 4 เรื่องใหญ่ที่คนทั้งโลกกำลังวิตก ความกลัวเศรษฐกิจถดถอย ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ ดอกเบี้ยกำลังเปลี่ยนทิศ ระบบการเงินโลกเข้าสู่ยุคใหม่ และพอทุกอย่างมาชนกัน ทองก็เลยพุ่งแรงแบบที่เห็นบนกระดานวันนี้ นี่คือสัญญาณว่าปี 2025 จะไม่นิ่งอย่างแน่นอน